สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะมาเสนอแนะข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงพื้นที่ในบริเวณลานอาคารกิจการนักศึกษาค่ะ และสำหรับหัวข้อแรกหรือว่าในด้าน TU Green นะคะ เราจะเน้นไปที่ทิวทัศน์รอบๆของลานกิจการนักศึกษาค่ะ โดยจะเพิ่มความร่มรื่นให้กับสถานที่ อาจจะเป็นพุ่มไม้เล็กๆที่จัดให้ความสวยงาม รวมไปถึงปูหญ้าในช่วงทางเดินแทนหินกรวด การเพิ่มต้นไม้และใบหญ้านี้นอกจากจะช่วยเพิ่มความร่มรื่นแล้ว ยังจะเพิ่มความสดชื่นให้กับนักศึกษาที่มาใช้บริการ รวมถึงได้ความสวยงามให้กับสถานที่อีกด้วยค่ะ และในส่วนต่อมาจะเป็นการเพิ่มความเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ซึ่งต้องขอเกริ่นก่อนว่าความเป็นธรรมศาสตร์นั้นคือการธำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรม ความเท่าเทียม และเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ในการเพิ่มความเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะเน้นในการเพิ่มพื้นที่เล็กๆ เพื่อเปิดแสดงบอร์ดสติกเกอร์ แสดงความคิดเห็นของนักศึกษา โดยนักศึกษาสามารถส่งเรื่องและยกประเด็นที่ควรปรับปรุงแก้ไข เพื่อนำไปใช้พิจารณาเป็นหัวข้อบอร์ดความคิดเห็นถัดไปได้ค่ะ และในส่วนต่อมาจะเป็นการเพิ่ม community ให้กับลานกิจกรรมนักศึกษาค่ะ เนื่องจากลานกิจกรรมนักศึกษาตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากนะคะ การแก้ไขในจุดนี้จะเน้นในการปรับปรุงทางเข้าออก เช่น สะพานจากถนนตลาดวิชา รวมไปถึงประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนรู้จักพื้นที่มากขึ้น ทั้งยังสามารถนำเอาสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ตู้กดน้ำหรือเบาะไม้เข้ามาเสริมได้ ใช้เป็นพื้นที่สำหรับจัดงานแสดงของนักศึกษา เพื่อดึงดูดความสนใจให้ผู้คนมาพบปะกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และในด้านสุดท้ายจะเป็นการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาค่ะ ซึ่งจะมุ่งเน้นไปในการเพิ่มแสงสว่างให้กับบริเวณรอบๆ เพื่อความปลอดภัย และรองรับนักศึกษาในการทำกิจกรรมช่วงกลางคืนค่ะ